พบกับผม Toze Channel ครับช่วงที่สองของ Thailand Max ที่สุดขีดนะครับผมวันนี้อยู่ที่สะพานกรุงเทพนะครับแต่ข้างใต้จะมีป้ายคำว่าสะพานพระรามสามอยู่ เพราะว่าทางด้านบนก็มีสะพานพระรามสามครับ ทางด้านนี้เลยไปไปข้างหน้าครับเป็นแยกบุคโล นะครับผมก็คือเข้าฝั่งธนแล้วนะครับอยู่เขตธนบุรีนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินย้อนครับมาทางอ่าเขตบางคอแหลมนะครับ ใช่ครับ นี่ครับศาลเจ้าพ่อพระเพลิง นะครับ นี่ครับ จะทันไหมเนี่ย ไม่รู้จะทันไหมต้องรอมาสักรอบหนึ่งนะครับกำลังเหมือนเรือกำลัง เขาเรียกว่าผ่านตรงเสาตอม่อนี้ไป นะกำลังจะออกมา นี่ครับมาแล้วครับ ใช่ครับออกมาแล้วครับนี่ครับโอ้โห สายยาวมาก นะครับมาแล้วครับ อ่าสวยมากครับ อ่ามีใครกดแตรครับผมไม่แน่ใจ นี่ครับสะพานด้านนี้บ้างนะครับ สวยๆ ไม่น่าโดนใครนะเพราะว่ามุมสูงน่าจะเพียงพอ ใช่ครับแต่ฝั่งนี้สวยครับสวย เหมือนกำลังมีอาคารใหม่นะสร้างขึ้นมานะไม่รู้ว่าเป็นอาคารอะไรนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ใช่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับครั้งแรกเลย นะครับแต่ฝั่งนี้สวยครับฝั่งนี้สวย โอ้โหอ๋อ เรือลำนี้ใช่ไหมลากเรือทวนไฟมาครับโอ้โหยาวมาก ใช่ครับใช่ และทางด้านข้างๆก็มีอ่าโรงแรมอวานี่นะครับริเวอร์ไซด์ นะครับห้างริเวอร์ไซด์พลาซ่านั่นหมายถึงว่าใครพักโรงแรมนี้ก็คือ อ่าออกมาเดินห้างได้เลยใกล้ๆสวยครับสวยมุมนี้สวย มีตึก ใกล้ๆวัดยานนาวาใช่ไหมครับตึกอ่าอันนี้ มุมนี้มุมนี้นี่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 อันนี้อันนี้อ่าใกล้ๆวัดยานนาวา อันนี้ตึกมหานครอ่าพยายามเอานิ้วเอานิ้วยื่นไป นะครับนี่นี่อันนี้อันนี้อ่าสองตึกรวดเลยนะครับอันนี้เป็น อ่าชาเทียมใช่ไหมครับอาคารชุด นี่อันนี้อันนี้อ่าสามตึกรวด ตรงนี้จะมีชิงช้าสวรรค์ก็เป็นของเอเชียทีคถูกไหมครับ โอ้โหแอบเอานิ้วยื่นมา ใช่สวยนะ มุมนี้สวยมาก ใช่ใช่ เอาแล้วครับ ใช่ครับเราเราจะไม่รบกวนพี่น้องประชาชนที่มาตกปลาเนาะ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ เขาตกปลาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ สวยครับมุมนี้ เห็นทุกมุมมองเลย ใช่ใช่ ใช่ห่างๆหน่อยก็ดีครับเพราะจะติดธง ใช่ นี่โอ้โหเป็นไงครับ สวย กำลังสร้างอาคารใหม่สักอย่าง ใช่ครับใช่ นี่ครับศาลเจ้าพ่อพระเพลิงบุคโล เอด้านนี้นะครับ ใช่เห็นชัดๆเลยนะครับอันนี้ มุมนี้เห็นชัดมาก ใช่ยิ่งยิ่งแดดมาแรงเท่าไหร่สะพานยิ่งสวยมากขึ้นเท่านั้นครับจะเป็นสีเทาเลย นี่แล้วมีเรือมาด้วย ใช่ครับใช่ ใช่ครับฝั่งตรงข้ามเราก็ยังเห็นเรือนะ คิดว่าสักพักหนึ่งจะมาทางด้านนี้เดี๋ยวเราเตรียมจับภาพให้ดีๆครับ My Smart Ferry นี่ครับ โอเคทีนี้เรามาดูทางฝั่งนี้ต่อแล้วกันนะครับ ใช่ มุมนี้อลังการมากๆนะ คือไม่อยู่แบบทางแบบนิวยอร์กก็เป็นฮ่องกงอะไรเงี้ย ใช่ สวยๆจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันครับเพราะว่า อ่า จะมีเรือผ่านไปผ่านมาไม่เหมือนกันอ่า ช่วงเวลาก็แตกต่างกันบางทีบางช่วงก็หม่นๆอาจจะเหมือนฝนตก บางช่วงกำลังมาก็แดดออกเลยนี่ก็มาพอดีครับ เรือ My Smart Ferry นะครับ เห็นตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามนะครับวัดบุคโล จนมาถึงฝั่งนี้แล้วครับ มุ่งหน้าไป อ่าสาทรแล้วก็บางรักนะครับ ทางด้านนั้นหลุดไปตึกสูงๆฝั่งนี้ครับจะเป็นคลองสาน หลุดไปทางด้านนู้นสาทรถูกไหมนี่สาทรอันนี้บางคอแหลม อ่าอันนั้นบางรักไกลๆ ไกลๆจะเป็นบางรักอ่านะครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ นี่ครับผมมีรถมา สวยสีสีออกทองทองเหลืองเหลืองน้ำเฮง ใช่ครับใช่ เรื่อยๆ ใช่ครับ เนี่ยครับสวยนะสวยไหมครับ สวยมาก ก็ต้องเกรงนะไม่ใช่ไม่เกรง <chuckles> เกรง จะเอาขนาดใหญ่ด้วย เสียวมือถือตกน้ำด้วยแล้วก็คนเดินผ่านด้วยครับหลายสเต็ปมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆมือถือต้องพอมีแบตด้วย ไม่งั้นไม่งั้นคุยยาวๆไม่ได้ ใช่อันนี้ก็เริ่มเลยมาเยอะแล้ว นะครับ สะพานสวยไหมครับ เป็นไง สวย ใช่ สวยครับที่เป็นเงานี่คือเงาของสะพานพระรามสามนะครับ พอดีวันนี้อากาศดีครับแดด ตรงนี้ครับ เอ่อวัดบางน้ำชนนะครับ อ่าเข้ามาแล้ว นี่แล้วก็ด้านนี้ครับ เป็นล็อกใหญ่ๆเลยนะ ยาวๆมานี่เลยนะครับ ใช่ครับใช่ แล้วก็มีเรือครับลำเล็กๆน่ารักน่ารัก ครับกำลังจะเทียบท่า ตรงนี้ครับเดินต้องระวังนิดนึงนะครับ โอ้โหมัน มีร่องมีช่องพอสมควรเลยนะ ใช่ ใช่ สวยครับมุมนี้ก็สวย เรือก็ผ่าน ใช่ครับเนี่ยครับอีกลำหนึ่ง ใช่ครับ หนึ่งลำ ใช่โอ้โหนี่ครับอวานี่ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้ว นะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้ว โอเคโอ้โหตรงนี้ครับเป็นเหมือนแบบ ระนาบของสะพานเลยนะครับ สวยครับสวย แทบไม่มีรถเลย นะครับ จริงๆมีรถแหละไปหมดแล้ว ครับส่วนทางด้านนี้ครับ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินพยายามหามุมอยู่ตอนนี้เจอแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เป็นตึกสีออกแดงๆแล้วก็อาคารสีเหลืองๆนี่คือโบสถ์คริสต์ ใช่ครับคริสตจักรสำเร็จนะครับ โบสถ์คริสต์ใช่ครับใช่ครับโบสถ์เป็นโบสถ์คริสต์ นี่ครับแล้วมีเรือมาอีกลำหนึ่ง สวยมากๆสีฟ้าๆลำกระทัดรัดดีครับน่ารักน่ารัก โอ้โหแสงวิ้งวิ้งเลยนะครับมาเลย โอ้โหน่าจะเป็นเพราะรถผ่านด้วยแหละครับใช่ใช่ สั่นๆนิดหน่อยตอนนี้ ผมอยู่กลางสะพาน ใช่ครับสวย เรือมาพอดีเลยสวยๆอาจจะเบี่ยงๆหลบๆบ้างขออภัยด้วยมันสั่น <laughs> ผมเองสั่นเองด้วยแล้วสะพานก็สั่นด้วยนะครับรถผ่านแล้วเมื่อกี้แสงเข้ามัน วิ้งวิ้ง ใช่ครับ เนี่ยครับ ยิ่งขยายยิ่งแบบรู้เลยว่าเป็นยังไงครับ เนี่ยครับสั่นเนี่ย ยังสั่นอยู่เลยครับเนี่ยตรงกลางสะพานพอดี อยู่ช่วงของการรับน้ำหนักใช่ครับ อ๋อ Skechers ใช่ไหมอ๋อเรือ Skechers เป็นไม่ใช่ Skechers มันเป็น Skechers เป็นสปอนเซอร์เขาแต่สปอนเซอร์เขาคือ Skechers นะครับ อ่ะโอเคต่อครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะคุณก็จะเห็นชัดเจนเลยนะตอนตรงนี้ตำแหน่งกำลังดีเลย นะเห็น อ่าเรือประมง นะครับ พอดี มันมันเสียงไอ้ไอ้ว่ามีคนพูดนะปล่อยเขาไป <laughs> อย่าไปสนใจนะไม่มีอะไร เขาไม่ได้คุยกับผมไงไม่มีอะไร สวยตอนนี้เป็นช่วงโค้งแม่น้ำพอดี นะครับ โค้งแม่น้ำของทางเขตคลองสานเนี่ยครับโค้งไปทางนู้นอ่าอาทีนี้ทางเขตฝั่งพระนครก็เป็นโค้งลงมาทางนี้อ่า บางรักสาทรนะครับ สวยๆเลยครับสวยๆเลย ใช่ เดินทำไปทำมาแป๊บเดียวจะเข้าบางคอแหลมนะกลับบางคอแหลมเหมือนเดิม นะครับ สวยครับสวยตรงนี้จริงๆขึ้นมาอีกก็ได้นะแต่ก็เสียวมากกว่าเดิมแน่นอนครับ เป็นมุมที่ค่อนข้างจะกว้างไกลพอสมควร แต่ก็เสียวเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เสียวเสียว หลบก่อนนะครับ โอเค เนี่ยเรือมาแล้วครับ นี่ครับ ออกจากน่าจะโรงแรม ใช่ไหม ใช่ครับ มีโบสถ์คริสต์ครับ ใช่ครับ เสียวครับ เสียวครับเอาออกมาก่อน โอเค อ่าวันที่หนึ่ง เท่าเหมือนเดิมนะครับหนึ่งเท่า คูณหนึ่ง นี่ครับ มันจะมีตำแหน่งเนี้ยแล้วรถผ่านพอดี ใช่ครับ สว่าง ระวังนิดนึงครับมีเด็กเดินมา ใช่แล้ว อ่า มีบอลด้วยมีลูกบอลด้วยครับใช่ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเรามาดูฝั่งนี้กันพลางๆสวยๆ สวย ทางด้านนั้นคุณจะเห็นเรือประมงด้วย ใช่เรือประมง ทางด้านนี้ก็มีเรือมาเหมือนกันใช่ โอ้โหแบบตีคลื่นมันก็สวยเลยนะ อือฮึ รวดเร็วมากๆแป๊บๆผมจะกดไม่ทันอยู่แล้วนะครับเร็วมากจริงๆเร็วมากๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บลอดใต้สะพานไปที่เรียบร้อย โหมากับคลื่นอย่างรวดเร็วเลย นี่ครับบอกมันรถของทางตำรวจครับ ใช่ครับรถตำรวจเรือตำรวจ เรือตำรวจไม่ใช่รถตำรวจนะครับเรือตำรวจ ใช่ใช่สวย ผมกำลังจะเข้าทางฝั่งบางคอแหลมแล้วนะครับ ฝั่งเขตบางคอแหลมเนี่ยแหละครับ ใช่ โอ้นี่มีเรืออีกลำหนึ่งนะ เร็วมาก ใช่ๆยิ่งดูแล้วรู้เลยว่ายิ่งเร็วมันขับเร็วมาก ขับเร็วมากๆนะครับ ลาก่อนแล้วนะครับฝั่งธนครับฟ้าสวยมาก ไปประมาณนี้แล้วกัน นี่ให้เห็นสะพานทางอ่าพระรามสามด้วยนะครับ ใช่ ใช่ มันก็สวยมากๆยิ่งแดดมายิ่งโอ้โฮสีคมมากๆเลยนะครับ ใช่ครับ ทางด้านนี้ก็จะย้อนแสง แสงแรงมากครับอย่าอย่าส่องเยอะครับ แสงไม่ค่อยเอื้อกับการ ถ่ายภาพเท่าไรนะครับ ครับมันจะย้อน เนี่ยสวย อ่า ก็ เรียบร้อยครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่า แน่นอน ค่า สละเวลามาดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสักนิด จะบันเทิงเริงรมย์ไม่น้อย สวยมาก นี่ครับและนี่ครับเรือกำลังมา ท่ามกลางตึกเลยทีเดียว โหชัดกว่าเลย สวย ก็กำลังจะเข้าสู่ บางคอแหลม สวยมากๆ โอ้โหโหมันฟ้ามีร่อง <laughs> มีร่อง สวย อันนี้มาแล้วครับ Royal Galaxy Cruise อย่าเพิ่งครับให้หลุดข้ามตอม่อนี้ไปก่อน ใช่ แล้วเราค่อยมาไอ้นั่นกันอ่าครับนึง สองศูนย์ห้ามาครับ แป๊บนึงครับสักครู่ครับเดี๋ยวมีเรือมาเป็นเรืออ่า Royal Galaxy Cruise นะครับ แป๊บนึงครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ สวยๆ คนเยอะมากครับในเรือ Royal Galaxy Cruise นะครับ อ่า โอเค ได้ครับนี่ก็เรียบร้อยครับกลับมาฝั่งบางคอแหลมเรียบร้อย นะครับผม โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม นะครับทั้งสองช่วงเลยนะครับผมทั้งไปและกลับเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางโดยสวัสดิภาพ วันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ